ธนบัตรแบบใหม่ได้ออกแบบให้ลักษณะต่อต้านการปลอมแปลงโดยรวมมีความทันสมัยยิ่งขึ้น ดังนี้ พระสาธิสลักษณ์ ภาพพระตราประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตัวอักษรและตัวเลขแจ้งชนิดราคาพิมพ์ด้วยลวดลายเส้นนูน เมื่อสัมผัสด้วยปลายนิ้วมือจะรู้สึกสะดุด ลายน้ำปรากฏพระสาธิสลักษณ์และตัวเลขโปร่งแสงแจ้งชนิดราคา มองเห็นได้ชัดเจนทั้งสองด้านเมื่อยกส่องดูกับแสงสว่าง ภาพพระครุฑพ่าพิมพ์ไว้บนด้านหน้าและด้านหลังในตำแหน่งที่ตรงกันเมื่อยกธนบัตรส่องกับแสงสว่างจะเห็นซ้อนทับกันสนิท ชนิดราคา 100 บาท ลายดอกประดิษฐ์พิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์เมทัลลิกจะเห็นเป็นประกายสีทองเมื่อพลิกธนบัตรไปมา ชนิดราคา 500 บาท ลายดอกประดิษฐ์พิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์แม่เหล็ก3มิติเปลี่ยนสีได้ เมื่อพลิกเปลี่ยนมุมมองจะเห็นรูปสี่เหลี่ยมเคลื่อนไหวไปมาระหว่างด้านบนและด้านล่างและเปลี่ยนสลับสีจากสีทองเป็นสีเขียว ส่วนชนิดราคา 1,000 บาท ลายดอกประดิษฐ์พิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์แม่เหล็ก3มิติเปลี่ยนสีได้เมื่อพลิกเปลี่ยนมุมมองจะเห็นรูปวงกลมเคลื่อนไหวไปมาได้รอบทิศทางและเปลี่ยนสลับสีจากสีทองเป็นสีเขียว ลวดลายประดิษฐ์ในชนิดราคา 500 บาทและ 1,000 บาทเรียงกันในแนวตั้งใกล้กับบริเวณลายน้ำพิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์พิเศษสีเหลือบเหลือง แถบสีฝังในเนื้อกระดาษตามแนวตั้งทุกชนิดราคาจะมีบางส่วนของแถบสีปรากฏให้เห็นเป็นระยะเมื่อพลิกเปลี่ยนมุมมองจะเปลี่ยนสลับสีได้ ภายในแถบสีชนิดราคา 100 บาทเมื่อพลิกธนบัตรจะเห็นแถบเคลื่อนไหวส่วนชนิดราคา 500 บาทเมื่อพลิกธนบัตรภายในแถบสีจะเห็นรูปสี่เหลี่ยมเคลื่อนไหวและชนิดราคา 1,000 บาทจะเห็นรูปวงกลมเคลื่อนไหว นอกจากนี้ภายในแถบมีข้อความบอกชนิดราคาสามารถอ่านได้เมื่อยกธนบัตรขึ้นส่องกับแสงสว่าง ภายในลายประดิษฐ์มีตัวเลขแฝงแจ้งชนิดราคาซ่อนไว้ ซึ่งมองเห็นได้เมื่อเอียงธนบัตรเข้าหาแสงสว่างและมองผ่านจากมุมล่างซ้ายเข้าหากึ่งกลางธนบัตร หมวดอักษรโรมันและเลขหมายอาหรับิกของธนบัตรแบบใหม่พิมพ์ตามแนวตั้งเพื่อให้ดูทันสมัยและมีความสวยงาม สัญลักษณ์แจ้งชนิดราคารูปดอกไม้ พิมพ์ด้วยลวดลายเส้นนูนสำหรับผู้บกพร่องทางสายตา แทนตัวเลขและตัวอักษรในอักษรเบรล หากลูบสัมผัสจะรู้สึกสะดุดมือ ลักษณะพิเศษภายใต้รังสีเหนือม่วง เมื่อส่องกับแสงแบล็คไลท์จะปรากฏตัวเลขแจ้งชนิดราคา ลายประดิษฐ์ บริเวณตอนกลางของธนบัตรจะเรืองแสงทั้งด้านหน้าและด้านหลัง หมวดเลขหมายจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีส้ม และปรากฏเส้นใยเรืองแสงสีเหลือง แดง และน้ำเงิน โรยไว้ในเนื้อกระดาษ และทั้งหมดนี้คือการพัฒนาธนบัตรแบบใหม่ ด้วยความมุ่งมั่นในการแสดงอัตลักษณ์ความเป็นไทย และมีลักษณะต่อต้านการปลอมแปลงที่ทันสมัย เพื่อให้ประชาชนชาวไทยมั่นใจและภาคภูมิใจในธนบัตรไทย